สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้มาอัปเดตสวนทุเรียนเสียวุฒิครับ วุฒิเจาะน้ำบาดาลอำเภอน้ำยืนนี่นะครับเป็นดินหินครับนี่เกินว่าดินลูกรังครับ นี่พี่น้องว่า ไปเบิ่งแต่ดินแดง มื้อนี้ก็มาเบิ่งดินหินครับหินลูกรังนี่นะครับ หินลูกรัง นี่ครับหลังจากแต่งกิ่งตอนเดือนพฤษภาเลยครับแต่งกิ่งแต่งงาแล้ว มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนี่ทุเรียนสองปีกว่าครับ คืองาเนี่ยบ่ได้แต่ง แต่งกิ่งบ่ได้แต่งเลยที่แรกครับก็สิมีต้นใหญ่ต้นน้อยครับพี่น้อง ก็ เริ่มมาแต่งตอนทุเรียนสองปีเลยครับนี่ก็สองปีกว่า หมายมันก็เลยสาในนิดนึงครับพี่น้องนี่ ครับ ม่อนตายกับปลูกไม้นะครับพี่น้องเพราะตัวนี้บ่ได้ยกคู่เลยครับพี่น้องนี่ ปลูกบ่ได้ยกคู่ เพิ่นก็ไปเจาะน้ำแน่เมื่อนี้ก็เลยมาอัปเดตพี่น้องเบิ่งครับ นี่ลักษณะแบบนี้รักษาเพียบ่ได้ครับนี่เป็นทรงเป็นการถูกเพียจักจั่นครับ ตัวในรักษาได้ก็งามครับนี่ ดินหินดินลูกรังครับ อยู่ที่ การดูแลบำรุงรักษาครับ ฉีด แมลงนี่ทุกอาทิตย์เลยครับพี่น้อง สมบูรณ์โหลดครับ แมลงสีทุกอาทิตย์ ถ้า ช่วงนี้ปุ๋ยเพิ่นสิใส่อันนั้นเด้อครับพี่น้อง เก้าสามสามหกสามสามแล้วก็ สิบสาม สิบสาม สิบสองสามหกครับปุ๋ยอินทรีย์เคมีครับเพิ่นสิใส่ตลอดได้เด้อครับพี่น้องสวนนี่สวนเสียวุฒิ วันนี้มาอัปเดตพี่น้องเบิ่ง เพิ่นบ่อยู่ไปเจาะน้ำมั่งครับ นี่ นี่ละดินหินดินลูกรังครับใบก็บ่ได้แตกต่างกันเด้ครับถ้าอยู่ที่เฮาบำรุงเด้อครับพี่น้องทุเรียนนี่ ใบก็งามอยู่เด้อครับทุเรียนสองปีกว่า มันก็จะมีต้นงามต้นสามต้นหยังล่ะครับ ถ้าดูแล้ว บ่ได้สม่ำเสมอกะ สามไปนํครับพี่น้องทุเรียนนี่คือต้นไม้สามนะครับ หนึ่ง ทุเรียนเฮานี่ เฮาก็ดูแลบ่ได้เต็มที่เพิ่นไปเจาะน้ำครับหญ้าก็ดูแลบ่ได้น้ำลอกโคนมันครับให้ดีกะ หญ้าลอกโคนแล้วออกเลยครับพี่น้องให้แสงเข้าถึง นี่ครับให้แสงเข้าถึงเลย ห่างออกจักเม็ดหนึ่ง ทุเรียนเฮาก็สมบูรณ์ครับ บ่ได้มาอัปเดตพี่น้องเบิ่ง ตั้งแต่มาแต่งกิ่งแล้วนะครับพี่น้อง เป็นดิน หินครับ ดินหินนี่ก็ถ้าหนาแล้งก็สิหดน้ำแบบ ทุกมือนะครับพี่น้องมันก็สิแตกต่างกับดินแดงเนี่ย การใหญ่ก็สิ สมบูรณ์ก็สิแตกต่างกันกับดินแดงครับเป็นดินหินลูกรังครับ ถามว่า ความงามกะ กับบ่ได้แตกต่างกันอยู่ที่เฮาดูแลรักษาครับกะ เป็นร่องดินแดงอยู่ครับ นี่แหละครับ มาอัปเดตแล้วสองปีกว่าครับ ทุเรียนถ้าดินลูกรังนี่ก็สิประมาณสี่ปีถึงห้าปีครับ จังสิได้เอาลูกครับบางต้นก็สิ ถ้าต้นนั้นสมบูรณ์ก็สิสามารถเอาลูกได้ภายใน ปีหน้าครับ เราต้อง ดูแลใบแต่ละรอบให้ได้นะครับทุเรียน นี่ ดูแลใบบ่ได้ปานใดครับเบิ่งแล้ว ดูแลรอบหนึ่งได้กับรอบที่สองกับบ่ได้จังซี่นะครับพี่น้อง ใบก็ รักษาแมลง บ่ได้ต่อเนื่อง คือทุเรียนนี่ถ้ารักษาแมลงได้ต่อรอบต่อรอบครับ มันสิใหญ่เร็วครับ มันสิบ่สงัก ถ้าแบบจังสันแบบต้นนั้น รักษาใบบ่ได้แต่ละรอบครับพี่น้อง ในแต่ละรอบนี้ก็ ล่าครับเป็นโรคล่าล่าใบใหม่ครับแบบนี้ ล่าใบใหม่ ตัวนี้เราต้อง รักษาใบสุดให้ได้ครับ นี่ครับถ้าเป็นแบบนี้ว่า ใบออกมาก็จะสมบูรณ์นะครับใบใหม่เพราะว่านี่เป็นล่า ล่าเอสแท็กงู ล่าใบใหม่ล่าสนิมล่าน้ำค้างครับพี่น้อง นี่แหละทุเรียน ฉีดทุกครั้ง พ่นยาทุกครั้งครับหนาฝนนี่ครับ ต้องผสมยาล่าไปน้ำครับ คืออยู่สวนเลยครับพี่น้อง ผสมทุกครั้ง ทุกสั่งที่สีสีดนี่ครับ ล่าเข้าใบครับ ป่านสุวาร่าเข้าใบแบบนี้แล้วครับพี่น้อง อยู่สวนก็ใส่ แมนโคเซฟ ฟอสอีซิลอลูมิเนียมแปดสิบครับนี่แหละใส่ สลับกันครับนี่ ตัวนี้มันเป็นแล้วมันบ่หายเลยครับพี่น้องล่ะ ต้องฉีดป้องกันใบที่มันบ่ทันได้เป็นครับตัวนี้เป็นแล้วยังไงก็บ่หายครับมีแต่สีโลนครับ ถ้าใบนี่ใบหน่อยออกมานี่รักษาให้ได้ นี่ใบใบตัวนี้รักษาให้ได้บ่ให้ล่าเขา ถ้าใบตัวนี้รักษาบ่ได้ก็สิบ่มี ใบ สะสมต้นอยู่ เลี้ยงต้นนะครับ ถ้าเรารักษาใบบ่ได้ก็สิบ่มีเลี้ยงต้น ถ้าลักษณะแบบนี้เกี่ยวกับระบบรากครับนี่ นี่ครับ บ่คืน อยู่นี่ประเทศระบบน้ำดีแห้งเลยครับ เสียวุฒิ เสียใหญ่ เบิ่งมาเบิ่งระบบน้ำเพิ่นครับ แน่นอนแห้งครับ ใส่อยู่นี่เพิ่นบ่ได้มาหดเองเลยครับ ใส่สั่งหดดาวเทียมเลยครับบางทีนะครับน้ำ ว่ามันสาหวายน้ำเนี่ยครับ นี่ เฮ็ดเป็นระเบียงพร้อมมองพักผ่อนมุมพักผ่อนเพิ่นไป โอ้ย พักผ่อน งามครับพี่น้อง กดน้ำเขียวลืมๆครับเป็นบ่อพัก ท่านนี้ก็เป็นบ่อพักอีก นี่ก็เป็นบ่อพักบรรยากาศดีแห้งเลยเฮ็ดสวนเพิ่นครับ ต่อไปก็ถ้าทุเรียนใหญ่เนี่ยมันก็สมบูรณ์ครับ ต้นไหนมันบ่งามก็มันตายก็สามนะครับทุเรียนปลูกทุเรียน ถ้าไม่ตายก็เป็นไปไม่ได้ ตรงนี้ครับมุมเพิ่น พักผ่อนให้ดีแห้ง นี่หอด ซ้ำสาว่ายน้ำบะส่วนโตเลยครับพี่น้องนี่เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดเป็นระเบียงโอ้ย เสียใหญ่เพิ่นเฮ็ดเป็นระเบียง ลูกมากกับโตน้ำเลยนะครับพี่น้อง ท่านนี่ก็เป็นสวนมะเงาะ นี่นะครับทุเรียน ทุเรียนเสียวุฒิ บาดาลน้ำยืนนี่ครับ ก็สิมีต้นสมบูรณ์ต้นบ่สมบูรณ์ครับ นี่แหละ ทุเรียน ดินลูกรังฝนตกมากกับน้ำขังครับเพิ่นบ่ได้ยกโคกนะ ปกตินี่ถ้าทุเรียนแปลงให้ดีกัน ยกเป็นคู่จักหน่อยนะครับแต่ที่แรก บ่ได้ยกกันนะปลูกเลยนะครับพี่น้อง ถ้าฝนตกมามันขังสิ บ่ค่อยดีปานใดครับ ทุเรียน ถ้าถ้าปลูกที่แรกนี่วางแผนดีๆครับยกโคกคู่ไปสิครับ สิ สิบ่เป็นโรครากเน่าโคนเน่าแบบนี้นะครับพี่น้อง นี่นี่ตัวนี้คือเราโรค รากเน่าโคนเน่าครับปลูกไม้แบบนี้ บางต้นก็ใหญ่ครับบางต้นนี่มันสมบูรณ์ใหญ่ครับ มีใหญ่มีน้อยครับทุเรียน ครับ คลิปนี้ก็ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งทุเรียนดินลูกรังนี่แหละครับพี่น้อง ว่าแต่เบิ่งแต่ดินแดงดินแดงก็เลยมื้อนี้พามาเบิ่งดินลูกรังครับ ดินลูกรังนี่ถ้าดูแลได้สมบูรณ์ดินหินเฮาเด้อครับพี่น้องก็ บ่แตกต่างกันนะครับ ดินลูกรังนี่หน้าแล้งนี่ ก็สิเสียนะครับแห้งเร็วครับบานเวลาฝนตก ก็ดีครับฝนตกแล้วก็ฝนตกแล้วก็แห้งเร็วกันครับ นี่เห็นว่าต้นนี่มันสมบูรณ์ครับมันก็ใหญ่งามเหมือนกันครับนี่ นะมันก็มีหลายต้นอยู่ครับ ถ้าต้นมันบ่ สมบูรณ์ เฮ็ดใบใดทุกรอบทุกรอบใบบ่เป็นโรคนั่นก็คืองามเลยนะครับ ถ้าใบเป็นโรคปุ๊บสีสงักเลยเลยครับพี่น้องทุเรียนสีสงัก ใบเป็นโรคเขาบ่ได้ป้องกันรานี่ครับถ้าใบเป็นโรคนี่สีสงัก บ่ว่าต้นใหญ่ต้นน้อยครับบ่ว่าดินหยังครับ ครับ ถ้าชุดหนึ่งเป็นเป็นโรครา สนิมราน้ำค้างนี่ก็สงักเลยครับ ถ้าต้นไหนใบเดินต่อเนื่องก็สมบูรณ์นะครับ ทุเรียนบ่ว่าแต่ดินแดง ดินทรายดินลูกรังครับ ดินหยังเกลือนครับ ถ้าเฮ็ดใบใดแบบนี้ครับ ฉีดทุกครั้งต้องป้องกันเชื้อราด้วยครับ ราน้ำค้างราสนิมราแอทแทก ครับ ฉีดเข่าต้นเข่าใบครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็สิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับ ขอบคุณมากครับติดติดติดตามทาง YouTube เกษตรทฤษฎีใหม่ มาอัปเดตให้พี่น้องเบื้องหลังจาก มาแต่งกิ่งแต่เดือนพฤษภาครับ ทุเรียนต้นนี่บ่ได้แต่งกิ่งแต่น้อยเลยครับ แปลง มาแต่งอยู่สองปี นี่สิเขาวีที่สามแล้ว มาแต่งสองปีที่จริงถ้าแต่งได้หน่อยๆประมาณปีกว่าเนี่ยก็สิ สมบูรณ์ครับกิ่งก็สิสมบูรณ์ครับ ขอจบซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ